ถั่วดาวอินคา สวรรค์ให้มาฟ้าประทาน ประโยชน์มากมายมหาศาล เกษตรกรได้
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้อาจารย์วิชานะครับ
ปลดหนี้
ได้มีโอกาสมาเยี่ยม
ถั่วดาวอินคา
นะฮะแปลงดาวอินคา
โอเมก้าบนดิน
นะครับน่าจะเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ณเวลานี้นะครับก็ได้เริ่มได้รับผลผลิต
พืชอื่นไม่เคยได้ยิน และวิตามิน EA
นะแล้วก็วันนี้มีนักวิชาการประจำแปลง นะครับก็มีอาจารย์ขอโทษครับชื่ออะไรครับอาจารย์
ถั่วดาวอิน
ผมสมนึกครับอาจารย์สมนึกครับ
ทำสัญญารับซื้อ
อาจารย์สมนึก
ครับผม
หนนจันทร์นะ
ร้อน
แล้ว
มั่นคง
จันทร์ครับ
ก็มีผู้ช่วยด้วยชื่ออะไรครับพี่โทษครับ
และยั่งยืน
ชื่อธรณสนเพชรประพันธ์ครับ
รับซื้อคืน
พี่ธรณสอนนะครับ แล้วก็อาจารย์สมนึกนะครับหนนจันทร์ผมดูแล้วนี่อาจารย์ดินตรงนี้เนี่ยขอโทษพี่น้องเกษตรกรครับ ผมให้ดูดินนิดนึงนะครับดู
มีแต่ความลำบา
โอ้โห มันเป็นดินทรายปนดินเหนียว
ก ความทุกข์ยาก
เนี่ยมันแตกระแหงแบบเนี้ย เขาเรียกว่าพื้นที่แบบนี้เนี่ยใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย
ประดัง เข้ามา
หญ้าคายังร้องอาจารย์
ทำให้เรา
ครับ
หญ้าคาร้องไห้เลยสะอื้นปลูกไม่ขึ้นแต่ดาวอินคาขึ้นแล้วเริ่มได้รับผลผลิต
เริ่มเจอ ปัญหา ถึงเวลา
อาจารย์อยากบอกอะไรกับพี่น้องเกษตรกร
ต้องลุก ขึ้นสู้
พี่น้องเกษตรกรครับ การปลูก พืชนี่ครับ มันต้องปลูกให้เหมาะกับพื้นที่
ครับ
ปลูกพืชต้องเหมาะกับดินพืชชนิดนี้เหมาะกับดินชนิดนี้
ครับ
แต่ตัวดาวอินคาเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทย ครับ
โอ้โห
แม้กระทั่งพื้นดินที่เสื่อมสภาพแล้ว
ครับ ครับ
ถั่วดาวอินคายังเจริญเติบโตได้ดีมากครับ
แล้วแปลงนี้เริ่มให้ผลผลิตเนี่ยอาจารย์มันเริ่มให้ผลผลิต
ครับ 2 เดือนกว่าๆครับอายุ2 เดือนกว่าๆก็เป็นลูกแล้ว
2 เดือนกว่าๆป้า ดที่โอ้โหแต่ถ้าปาล์มนี่2
แต่ว่า
ปีอ่ะ
แต่ปาล์มนี่ต้อง2 ปีครึ่ง
โอ้โห
ขึ้นไปครับ ครับ
งั้นเรามาปลูกดาวอินคาดีกว่าเพราะว่า
ครับ แต่ดาวอินคาเนี่ยครับ มันมีอยู่หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าการทำเกษตรนะครับจุดที่สำคัญที่สุด
ครับ
เพื่อให้คุ้มกับการลงทุนที่ดีที่สุด
ครับ
ต้องเริ่มต้น
ครับ
ให้ความสำคัญกับการคัดเลือกสายพันธุ์ครับอาจารย์
โอ้โหแล้วของเรานี่คือลิขสิทธิ์เลย
ลิขสิทธิ์ครับ
สายพันธุ์นี้ลิขสิทธิ์เลย
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
แล้วรับประกันด้วยผลผลิตออกมานี่นะ
รับประ กันซื้อคืนหมด
รับประกัน ซื้อคืนตั้งแต่ใบเหรออาจารย์
ตั้งแต่ใบครับตั้งแต่ใบครับ
เฮ้ย มันเป็นได้ขนาดนั้นเลยพี่
มันเป็นประโยชน์สูงสุดครับ มันมีประโยชน์สูงสุดมากๆ
นะ
ใช้ได้หมดเลยครับ
โอ้โห
ไม่ต้องทิ้งเลย
ใบนี่มันมีอะไร โอเมก้า369อาจารย์
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเฉพาะในใบนะครับ มันจะมีคลอโรฟิลล์200
เนี่ย
เท่า
เหรอ
ครับผมมากกว่าพืชอื่นเยอะ
โอ้โห
ความ
แล้วนี่มันออกลูกทุกข้ออย่างนี้อาจารย์
ทุกข้อครับ
ปาติโทโอ้โห
และหลังจากนี้เฉพาะสายพันธุ์เชียงราย3นะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นเชียงราย2อยู่ครับ ถ้าเป็นเชียงราย3จะออกเป็นช่อเลยครับ
โอ้โห
เป็นพวง 3-5 ลูก
ตายแล้วพี่น้องเกษตรกร
จะออกเป็นช่อครับ จะออกเป็นช่อ
ที่เคารพครับ6 เดือนรับผลผลิตแล้วขายได้ตั้งแต่ใบเลยอาจารย์
ครับได้หมดได้หมดครับ
ครับผม
ทำชาเลย
ผม
ทำชา
อยากกินชา ดาวอินคาไปที่ไหนอาจารย์
เชิญที่
ในวันนี้ไม่มีแล้วปัญหา
สำนักงานบริษัท
ครับ
ดาวต้นเกษตรไทย
เรามารวมด้วยช่วย
ดาวต้นเกษตรไทย
ดาวต้นเกษตรไทย
แก้ไข ผู้นำพาคือดาวต้นเกษตร
ถ้าจังหวัดสงขลาก็ที่
ครับ
ไทย
อำเภอควนเนียง
ศูนย์รวมใจ
ตำบลควนโส
ตำบลควนโส
ไทย
ครับ
ครับ
CMN
เบอร์โทรมีสักเบอร์ไหมอาจารย์อ้าวใครมีเบอร์โทรพี่
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์ของประธานดีกว่าของประธานบริษัทดีกว่า
มาหน่อยสุดรอ
ครับ
ของคุณวิรัตประทน
ครับผม
ไม่เคยได้ยิน
บอกเบอร์โทร090
เรื่องเล่าดีๆมา
715
นาน
3971 090 715 3971เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้อีกทีแต่ถ้าไปกระบี่อาจารย์
ครับผม ถ้าไปกระบี่ก็ติดต่อที่อาจารย์สมนึกครับ
ครับ อาจารย์สมนึก
ที่อุทยานเฟินข้าหลวง
หมู่2อะไรอาจารย์ตรงนั้น
หมู่ 2 ตำบลคลองหิน
ครับ อำเภอ
อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ไปไม่ถูกโทรเลยอาจารย์
โทรหมายเลข
ครับ
087
087
967
967
6120
6120โอ้โหงั้น
ครับ
อาจารย์ตอนนี้ยางราคาไม่ดี
ครับ
แต่ปลูกดาวอินคาขายได้ตั้งแต่ใบยันลูกแถมประกันราคาอีก
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนที่สมองมีปัญหาอยู่ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมให้ดีไหมอาจารย์
ถั่วดาวอินคา
ครับ
ต้น
สวรรค์ให้มาฟ้าประทาน ประโยชน์มากมายมหาศาลเกษตรกรได้ปลดหนี้ ถั่วดาวอินคา โอเมก้าบนดิน พืชอื่นไม่เคยได้ยิน
ความสุขจริงๆอาจารย์วันนี้ผมได้ดูแล้วว่าอนาคตเนี่ยนะถ้ามันเก็บได้ตั้งแต่ใบอย่างนี้อาจารย์โอ้โห
และวิท ในวันนี้ไม่มีแล้วปัญหา
นี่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 
เรามารวมด้วยช่วยแก้ไข
นี่นี่นี่โอ้โห
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ผู้นำพาคือดาวต้น
แค่เดินมาสัมผัส
ครับ
เกษตรไทย
หรือ
ครับในแปลง
ศูนย์รวมใจ
ในแปลง
ไทย CMN
แค่ได้ดมกลิ่นดอก แล้วก็ใบ
ครับ
ก็มีความสุข
มีโครงกา
เหลือเกินแล้วครับ
หลงไหลแล้ว
หลงไหลครับ
มาฟ้าประทาน
จริง ไม่งั้นรู้อย่างนี้ปลูกนานแล้วนี่น้องดาวนี่
ประโยชน์มากมายมหาศาล
เป็นไงเก็บโอ้โหมาจากไหนครับเนี่ย
เกษตรกรได้ ปลด
สุดยอดฮะ
แนะนำตัวนิดนึง
หนี้
ผมอาริฟีนนพรัตน์
ถั่วดาวอิน
อารีฟินนพรัตน์
ครับผม
ลูกไม่เอาเอาแต่ใบอย่างเดียวเพราะใบมันมาก่อนลูกใช่ไหมบาง
โอเมก้าบนดิน
ตัวนี้จริงๆแล้วใน
อื่น
ครับ
ไม่เคยได้ยิน
หลักของวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยครับ
และวิตามินอีโอ
และที่สำคัญ
วิทยาศาสตร์การแพทย์เลย
ตัว
ถั่ว
ครับ
นี้อย่างที่
ดาวอิน
ครับ
อาจารย์พูดเมื่อกี้
ครับ
คำสัญญารับซื้อคือ
คือมีตัวโอเมก้าอย่างที่ว่ามันมาจากทะเลซะส่วน
ครับ
และยั่ง
ใหญ่แต่มันอยู่ในพืชเป็นไปได้ยังไง
รับซื้อ
โอ้โห นี่เจอนักวิชาการตัวจริงเลยตอนนี้โอ้โหไอเราไม่รู้เรื่องแพทย์ใช่ไหมกินอย่างเดียวมาลูกมันมีรสฝาดอาจารย์เมื่อกี้ที่ผมชิมเข้าไปนะ
ฮะ
ฝาดนะ
มันกวาดหอม
เริ่มต้นฮะตัวลูกของมันนี่เราจะรู้จักใน
ครับ ครับ
ฐานะของแพทย์แผนโบราณที่เขาเรียกว่าสมอเทศหรือสมอไทย
แพทย์แผนโบราณ ครับ
ตัวนี้จะช่วยกัดเสมหะ แล้วก็แก้เจ็บคอแต่สำหรับลูกของไอ้ตัวนี้ฮะ
ครับ
ตัวดาวอินคา
ดาวอินคานี่นะ
ถั่วดาวอินคาเนี่ยฮะ โดนเลยฮะ
มีโครงก
โดนเลย
ครับผม
ารประสาน
โอ้โหสุดยอดวันนี้อยากฝากพี่น้องเกษตรกรว่าไงบ้าง
ไทย จี
ปลูกดาวอินคากันเถอะพี่น้องอย่างนี้ไหม
นี่ ดาวอินคาพี่น้อง
ครับผม
คือจริงๆแล้ว ทุกวันที่ท่านเดินคอตก
ครับ
เพราะท่านไม่มีทฤษฎีใหม่ในการทำงานแต่วันนี้ทางเลือกจากบริษัท
ครับ
คือถั่วดาวอินคา
ดาวอินคาเนี่ย ครับผม
1,000,000% ฮะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดอาจารย์มีอะไรฝากพี่น้องเกษตรกรไหม
พี่น้องเกษตรกร
ครับ
ในประเทศไทยทุกท่านครับ
ครับ
วันนี้ เวลาที่เราคิดจะทำเกษตรจะปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใดก็แล้วแต่
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว เราจะต้องใช้ต้นทุนที่สูง
ครับ
และ ต้องใช้ความชำนาญการ แต่วันนี้ถ้าพูดถึงความชำนาญการในเรื่องสาขาพืช
นี่คือ สำคัญ ครับ
ท่านไม่ต้องไปไหนแล้วครับ เรารับปรึกษาให้ท่านตลอด
ในวันนี้ไม่มีแล้ว
จบ
24ชั่วโมง
ปัญหา
จน
ครบถ้วนกระบวนความ
เรามารวมด้วยช่วย
ถ้วนกระบวนความ
โอ้โห
แก้ไข
ครับ
ผมชอบตรงเร็วอาจารย์
ครับ
แต่ไม่ใช่นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ <laughs> โอเคครับวันนี้อาจารย์วิชาดีใจนะแทนพี่น้องเกษตรกรครับที่ได้มีโอกาส
ศูนย์รวมใจไทย มีโครงกา
นะครับเรียนรู้พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ใช้เวลาแค่6
ร ประสาน ไทยจี
เดือนสามารถ
น
ทำรายได้ให้กับเราได้
เคยได้ยิน
นะครับไม่ต้องรอนาน
เรื่องเล่า
นะครับทุกคนที่
เป็นกอบเป็นกำอย่างนี้เลยฮะ
ดีๆมานา
เป็นกอบเป็นกำอย่างนี้เลยรายได้
นี่เป็นกอบเป็นกำเลยโอเคครับวันนี้ขอบคุณ
ปลดความทุกข์